รถหล่อใช้ได้จริงนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ร้านเอมอเตอร์มีสินค้าใหม่มารีวิวนะครับ นี้เป็น Honda Shadow 400 นะครับทะเบียน เล่มเขียวนะครับจัดทรง bobber ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ ของแต่งนะครับ กองเป็นกองเปลือยนะครับแต่คาบูเดิมนะครับ ครอบกองอีกทีเป็นของโรเลนแซนนะครับเครื่องทำดำขัดปีกนะครับ ท่อทรงงวงช้างนะครับพันท่อกันร้อนแล้วนะครับ สปริงนะครับ คนหลังแต่งไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ด้านซ้ายก็ไฟเลี้ยวแต่งไฟท้ายแต่งนะครับ เครื่องด้านซ้ายทำดำขัดปีกนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับ ชุดปนจะเป็นแฮนด์โรเลนแซนนะครับ นี่จะได้ไมล์ดิจิตอลแต่งนะครับ รถหล่อใช้ได้จริงนะครับ น่าจะเป็นไฟหน้าตะแกรงยางกระบอกโช้คยางครอบโช้คนะครับ ใจรถได้ที่ร้านเอมอเตอร์นะครับนนทบุรีบางบัวทอง โทร 0914136669 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หาอยู่รีบโทรนะครับสวัสดีครับ